อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนวันนี้ก็เป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับในการเรียนรู้ในเทอมที่หนึ่งนี้ซึ่งเราก็ยังอยู่กันในหน่วยที่สามเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตและวันนี้นะครับเราก็จะเรียนกันในหัวข้อการประเมินความน่าเชื่อถือในการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับไปเลย ก่อนที่เราจะประเมินความน่าเชื่อถือในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ห้ามเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงไปบนโลกออนไลน์เด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะเราไม่รู้ว่าใครเป็นอย่างไรและเขาจะนำข้อมูลส่วนตัวนั้นของเราไปทำอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นข้อมูลสำคัญนี้ยิ่งต้องพึงระวังเลยนะครับ สอง เมื่อตั้งรหัสผ่านในการใช้งานสื่อออนไลน์ต่างๆต้องตั้งรหัสให้เดาได้ยากนะครับห้ามนำข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลที่เดาได้ง่ายมาตั้งรหัสผ่านเช่นเบอร์โทรหรือวันเดือนปีเกิดนี้ไม่ควรนำมาตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับเพราะว่ามันอันตรายอาจจะโดนมิจฉาชีพหรือพวกแฮกเกอร์แฮกไปในทางที่ไม่ดีได้ และสามนะครับเมื่อเราล็อกอินในที่สาธารณะเราต้องล็อกเอาท์ออกทุกครั้งเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยถ้ามีคนอื่นมาใช้ต่อเครื่องนั้นแล้วเขาเห็นเราล็อกอินค้างไว้เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายก็ได้นะครับกับรหัสเฟซของเราหรืออาจจะนำข้อมูลไปหาผลประโยชน์แล้วเดือดร้อนถึงเราก็ได้นะเราต้องล็อกเอาท์ออกทุกครั้งนะครับ และสี่เวลาเราจะดาวน์โหลดอะไรลงเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือถือของเราควรจะเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับหรือให้ความยอมรับที่แพร่หลายนะครับถ้าเป็นเว็บเถื่อนตัวดาวน์โหลดเถื่อนอย่าดาวน์โหลดมานะครับเพราะอาจจะมีไวรัสหรือมีมัลแวร์ต่างๆในการที่จะสามารถดึงข้อมูลของเราในการนำไปใช้ประโยชน์โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ครับพึงระวังกันไว้ด้วยนะครับและห้านะครับเราต้องหมั่นสแกนเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันไวรัสเหล่านี้แหละครับจากข้อที่สี่นะครับเราต้องหมั่นสแกนนะเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานและยืดอายุในการใช้งานของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเรานั่นเอง ต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกันบ้างนะครับเริ่มที่ข้อดีนะครับในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศได้แก่ หนึ่ง สามารถเป็นตัวช่วยสร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานในการใช้งานเนาะเช่นพวกเราเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ได้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆอาจจะสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับสำหรับคนที่เรียนสายเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือ ไอ ที เนาะสามารถสร้างหุ่นยนต์สร้าง เอ ไอ อะไรพวกนี้เนาะ ต่อมาใช้ในการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วใช่แล้วครับสามารถใช้สืบค้นข้อมูลได้อย่างง่ายรวดเร็วและข้อมูลมีการอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ และต่อมาเป็นข้อเสียของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะ ถ้านักเรียนไม่ใช้อย่างระมัดระวัง อาจจะเกิดอันตรายเพราะว่าทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียในตัวเองนะ ตัวอย่างเช่นนะครับ หนึ่ง การมีส่วนร่วมในสังคมที่ลดน้อยลง ถ้าพวกเรามัวแต่ติดมือถือเราอาจจะไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ในเมื่อสมัยก่อนนะครับ เคยมีประวัติด้วยนะ ว่ามีคนติดมือถือจนเดินตกท่อที่กรุงเทพมาแล้วนะครับ อันตรายมากเลย อาจจะได้รับความบาดเจ็บหรือเสียทรัพย์สินของเราก็ได้นะครับ ต่อมาปัญหาในการถูกหลอกให้หลงเชื่อข้อความที่ส่งมาทางโทรศัพท์หรือทางอินเทอร์เน็ตหรือทางสื่อต่างๆเนาะ เราก็ต้องระวังนะครับ อย่าไปหลงเชื่อกดเข้าไปนะครับ เพราะเขาอาจจะดึงข้อมูลของเราได้ในตอนที่เรากดเข้าไปดู เนาะ และสืบเนื่องจากข้อก่อนหน้านะครับ คือการถูกขโมยข้อมูลจากการเข้าไปใช้งานโปรแกรมนะครับ ถ้าเราไปใช้งานโปรแกรมที่ไม่รู้แหล่งที่มา ไม่มีความปลอดภัยนะครับ แล้วเราไปกรอกข้อมูลหรือไปทำอะไรในนั้น อาจจะถูกข้อมูลนำไปใช้ในทางที่ผิดก็ได้ และเราไม่รู้ตัว อยู่ดีอาจจะมีหมายศาลหรือมีตำรวจมาบ้านเราก็ได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะนักเรียน อย่าไปใช้ข้อมูลโดยที่ในแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ อ่า เทคโนโลยีสารสนเทศนั้นก็มีประโยชน์มากมาย หากประเมินความน่าเชื่อถือและใช้งานได้ตรงจุดของมันนะครับ โดยเราจะมาดูนามสกุลของเว็บไซต์นะครับ ว่าแต่ละนามสกุลนั้นมีความหมายอย่างไร ถ้าหากใช้ผิดวัตถุประสงค์ ผิดความหมาย นักเรียนแปลได้เลยครับว่าเว็บไซต์นั้นไม่มีความน่าเชื่อถือ และไม่มีความปลอดภัยนะครับ มาดูที่ตัวแรก ดอท คอม นามสกุล ดอท คอม เราอาจจะเคยเห็นมากมายนะ เช่น Google อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์เชิงพาณิชย์ ร้านค้า หรือเว็บไซต์ทั่วไป ตัวอย่างเช่น Netflix หรือเว็บข่าวอย่างเว็บสนุกนะครับ ก็จะเป็น ดอท คอม เนาะ ก็จะเป็นเว็บไซต์เชิงพาณิชย์หรืออะไรทั่วไปนะครับ ต่อมาเป็น ดอท เน็ต เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับระบบ network นะครับ ตัวอย่างเช่นของ True เห็นไหม True เขาเป็นพวกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมนี่เห็นไหม .net นะครับ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งมีตัวล็อกเห็นไหม ตัวล็อกที่อยู่ข้างหน้า เป็นแสดงให้เห็นว่าเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บที่สามารถเก็บข้อมูลของเราได้และปลอดภัยไม่มีใครสามารถแฮกได้แน่นอน เพราะว่ามีตัวล็อกตรงนี้นะ ลองสังเกตดู อ่ะ ต่อมาเป็น ดอท org เว็บไซต์องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร เช่น เว็บ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เนี่ยเสียดายมากเลยไม่ได้เปิดเรียนนะครับ ถ้าพวกเรามาเรียนปกติคุณครูจะพาพวกเราเรียนในเว็บ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เป็นเว็บไซต์ฟรีที่เขาให้พวกเราเข้าไปเรียนกัน และเข้าไปเล่นกัน มีเกมมากมายให้เล่นเลยนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเลย ต่อมาเป็นเว็บไซต์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษาภายในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า ที เอช คือ Thailand นั่นเอง ได้แก่เว็บ ระบบบริการนักศึกษานะครับของมหาลัยราชภัฏของคุณครูนั่นเองนะครับ เป็นตัวอย่างมาให้พวกเราดูเนาะเนี่ยเห็นไหมมีตัวล็อกเหมือนกันก็จะปลอดภัยนะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้ไม่มีใครสามารถแฮ็กไปได้นะครับ ต่อมาเป็นเว็บไซต์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขององค์กรธุรกิจที่จดทะเบียนพาณิชย์ในประเทศไทย คือสามารถทำการค้าขายในประเทศไทยได้นะครับ ได้แก่ Lazada หรือ Shopee อะไรพวกนี้เนาะ เป็นเว็บไซต์การค้าขายนะครับ ก็จะมีนามสกุลนี้เนาะ ต่อมาเป็น ดอท จีโอ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐบาลไทยนะครับ ตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับนี่นะครับก็จะเป็น จี โอ ดอท ที เอช และนี่ดูเห็นไหมนะครับ มีตัวล็อกเหมือนกัน ก็คือเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องกลัวอะไร สามารถกรอกข้อมูลหรือ สามารถทำเรื่องทำประกันสังคมอะไรพวกนี้นะครับ ได้เลยผ่านเว็บไซต์ตัวนี้นะ ต่อมานะครับจะเป็น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในหน่วยงานราชการเหมือนกัน หรือองค์กรเอกชนนะครับ ที่ไม่แสวงหาผลกำไรในประเทศไทย โอเคนะครับ อันแรกเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาล แต่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ อันที่สองจะเป็นไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ ก็จะมีเว็บไซต์ เป็น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่ไม่แสวงหาผลกำไร ก็คือเขาก็ ขายสลากกินแบ่งนะครับ แล้วก็นำมาจัดการบริหารต่างๆ เพื่อให้เงินกลับคืนสู่ประชาชนเนาะ อ่า แล้วก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการประเมินความน่าเชื่อถือในการใช้งานอินเทอร์เน็ต นามสกุลไหนใช้งานยังไง ควรดูและศึกษาให้ดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน และอย่าลืมดูตัวล็อกตรงนั้นด้วยนะที่คุณครูบอกนะครับ หลังจบคลิปแล้วฝากพวกเราไปทำใบงานให้คุณครูด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่นักเรียนช่วยกันเรียนและเรียนมาจนถึงวันนี้ได้นะครับ เพราะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากจบคาบนี้สัปดาห์หน้าเราก็จะสอบเก็บคะแนนหลังเรียนกันนะครับ ของหน่วยที่สามเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ